ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประทุษร้ายบริษัท สี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉนคือ ภิกษุผู้ทุศีล มีธรรมอันลามก ชื่อว่า ประทุษร้ายบริษัท ภิกษุณีผู้ทุศีล มีธรรมอันลามก ชื่อว่า ประทุษร้ายบริษัท อุบาสกผู้ทุศีล มีธรรมอันลามก ชื่อว่า ประทุษร้ายบริษัท อุบาสิกาผู้ทุศีล มีธรรมอันลามก ชื่อว่า ประทุษร้ายบริษัท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล เป็นผู้ประทุษร้ายบริษัท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ทำบริษัทให้งาม สี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉน คือ ภิกษุ ผู้มีศีล มีธรรมอันงาม ชื่อว่า ผู้ทำบริษัทให้งาม ภิกษุณีผู้มีศีลมีธรรมอันงาม ชื่อว่า ผู้ทำบริษัทให้งาม อุบาสกผู้มีศีล มีธรรมอันงาม ชื่อว่า ผู้ทำบริษัทให้งาม อุบาสิกาผู้มีศีล มีธรรมอันงาม ชื่อว่า ผู้ทำบริษัทให้งาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ทำบริษัทให้งาม สี่จำพวกนี้แล